เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับ R15 2017 ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้กัน
You will always be by my side. You will always be by my
อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อน เริ่มตั้งแต่ข้างหน้า ให้ดูหน้าตากัน
ไฟหน้า Full LED
มัน Full LED แล้วก็ติดสองข้างด้วย
เปิดไหม
เปิดก็ได้ เปิดก็ได้ เอาเปิดให้ดูนะ ไฟหลี
มันจะติดตอนสตาร์ท มันจะติดตอนสตาร์ท
งั้นลองสตาร์ทดู นี้ไฟต่ำแล้วก็ถ้าเกิดไฟสูง ดับ โอเค
มีพาร์ทด้วยไฟพาร์ทขอทาง
กระพริบเหมือน <laughs> อะไร
กด กระพริบกดใจก็ได้ไฟพาร์ท
ปิด ดับเครื่องเลยนะ หน้ามันจะเหมือน R6 ไหม R6 หน้าตาเป็นไงแล้วว่าลืมแล้วนี่
ไฟหน้ามันจะเล็กกว่านี้นะเอา มันจะมี
แล้วก็ตรงนี้จะมีช่อง
ตามแนว แรมแอร์
จะ
แรมแอร์ตันๆ
มันเพื่ออะไรวะตรงนี้ อยากถามยามาฮ่ามาก
เพื่อความสวยงามนะ
เหมือนเป็นช่องแบบรับลมเข้าไปแต่จริงๆแล้วข้างในมันตันนะครับ ดูเอาไว้เก็บฝุ่น
เดี๋ยวมันต้องมีสายแปลงแน่นอน
แล้วก็โช้คหน้า ตรงนี้จะเป็นตัวนี้เป็นหัวกลับมาให้เลย
ไม่เอา
จากโรงงาน แม็กแบบใหม่ด้วย ล้อ ของเดิมมันเท่าไหร่ตัวเก่าใส่ยาง
90 ร้อยก็ไม่แน่ใจข้อมูลไม่ชัวร์
ไม่ แน่ใจแต่ตัวนี้จะเป็น 100/80มาเลย
80
ของอะไรอันนี้
IRC หรือเปล่าใช่
IRC Road Winner เฮ้ย เท่าของพี่เลยไหมวะ
ลายเดียวกันเลยเนี่ย
เป๊ะเลยไหมเนี่ย
เกี่ยวกับ300
300มีเครื่อง เอาต่อไปกระจกก็ใหม่ มันใหม่หมดอะ มัน all new เครื่องก็ใหม่เป็น155ตรงนี้ชิวจะเหมือน YZR ใช่ไหม รถใน MotoGP ครับ แล้วก็หน้าปัด นี่เป็นรอย
เออเหมือนรถ
นี่มัน Full LCD ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่า LED
Full LCD
เดี๋ยวกุญแจ
LCD เหมือนมีอะไรเข้าไปข้างในก็ไม่รู้
ดูกุญแจแบบเหมือนอะไร เหมือนของเล่น
กุญแจโง่มาก Aerox ยังดูดีกว่านี้
ดูหน้าปัดกัน นานนาน
นี่ชื่อด้วย ชื่อตั้งได้ด้วย
แล้วนี้ตั้งว่าอะไรเนี่ย
ตั้งว่า F164444
ตั้งชื่อได้ด้วย
ใช่
พิเศษ ตรงนี้มีไฟบอกเกียร์ว่าง อันนี้เป็น
วัดรอบ
อุณหภูมิ ถ้า heat เครื่องจะขึ้น แล้วก็นี้เป็น engine ตรงนี้ มีเกียร์ ตรงนี้ รอบดิจิตอลดิจิตอลหมด อันนี้ odometer แล้วก็กดได้ใช่ไหมเป็นโหมด มี odo มี trip 1 trip 2
นาฬิกา
อันนี้นาฬิกา
นี่มันจับเฉลี่ย
จับ เขาเรียกอะไรแล้ววะ
กี่ลิตรต่อ100 โลอะ
เป็นแบบค่าเฉลี่ยน้ำมันแต่ละ
ต่อ100 โล
แบบกี่ อ๋อ ต่อ100 โล อันนี้เท่าไหร่นี่
2 ลิตรต่อกิโล2 ลิตรต่อ100
มันจะเป็นต่อ100 กิโลอ่ะ
ใช่ต่อ 100
คือ 100 กิโลใช้ไปกี่ลิตร
ครับ
กดอีกทีก็เป็น อันนี้มันเป็นกิโลลิตรไหมอ๋อไม่ใช่ ใช่ไหม
เอเวอเรสที่ส่วนใหญ่ขับอยู่ประมาณเท่าไหร่ขับกลับบ้านเลย
อ๋อเอเวอเรส
ที่ขับบ่อยๆ50
ขับ50
ทั้งที่จริงเยอะกว่านี้เยอะมันมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ของ odo เหมือนเดิมแล้ว560 กิโล ป้ายยังแดงอยู่เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นวัดความเร็ว
เดี๋ยวน้ำมันครึ่งถัง
ขีดน้ำมัน reset ก็มีตรงนี้ ปิด แผงคอนี่ แบบ อันใหม่รู้สึก แล้วก็แฮนด์ เหมือนเดิมไหมไอ้ตรงนี้พวกปุ่มนี้คล้ายๆเหมือนเดิม แต่ว่ามี
ไฟพัดไฟฉุกเฉินด้วยพามา
ไฟฉุกเฉินไหมด้วย ตรงนี้ แล้วก็ฟิล จะเหมือน R1 เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
หมอบมากหมอบกว่าเดิม
คือหน้าตาอย่างนี้นี่เหมือน R1 แล้วก็ครอบถัง เป็นพลาสติก เปิดถังน้ำมันดีกว่า
โอ้มันมืดอันนี้ต้องเอาไฟแช็กมาส่องกันหน่อย
ไฟแช็กอ่ะ ประมาณนี้ แล้วลาปิดอ่ะหอขวา ขวาสุดใช่ไหม
ไม่สุดหรอกไม่รู้
แล้วก็บิดคืนมา ต่อไป เบาะ ใต้เบาะ ใต้เบาะ ตัวนี้ตรงนี้จะเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันจะย้าย
ย้ายกล่องมาไว้ตรงนี้
กล่อง ECU ไว้ตรงนี้ แล้วจะมาเปิดตรงนี้แทน บางคลิปยังไม่รู้นะไม่มีใครเปิด บิดซ้ายหรือขวา ซ้าย
ซ้ายเอ้ยขวาหรือเปล่าเอ้ยขวาขวาเออเหี้ยหลงซ้ายขวา
ดึงได้เลยไหมไม่เหรอ
ดึงได้เลยถอด
ไม่แบบดึงกุญแจไม่ได้
เอาไม่ได้ต้องขาไว้อย่างนั้น
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยดึกโอ้โหดู epic ขนาดไหนอะ
ดูนะครับ <laughs> เหมือน MX เลย
โอ้
ถอดมาแล้ว โห ข้างในนี้ก็จะมีพวก อะไรเนี่ย
กล่องเอ้ยไม่ใช่กล่องนี่เขาเรียกอะไรคู่มือเนี่ยมี
มันแกะยังไง อ๋อ
ยังมีไฟหรี่ด้วย
เขาแถมมาให้เหรออ๋อซื้อ
ซื้อมา ไม่ซื้อเอง
ก็เป็นที่เก็บของก็ความกว้าง
โง่ๆเล็ก
ก็เท่าที่เห็น
ๆใส่ในนี้ไม่ได้นะ
ใส่อะไรไม่ได้เลย
ใส่แล้วหาย
คือใส่อะไรไม่ได้เลยจริงๆ
ใส่ข้างๆได้
ตรงนี้นะ
ตรงนี้มันจะเป็นร่อง
มันจะเป็นร่องใช่ไหม
แต่ใส่เหรียญอาจจะมีหายนะนี่เสื้อกันฝน
ข้างๆนี้ใส่ได้ อ่ะปิดครับ เชิญเจ้าของปิด
นี่ที่ เกี่ยวอะไรหมวก สองลูกได้
มาอยู่ตรงนี้ว่าจะถามว่าทำไมไม่เกี่ยวตรงนี้
มันเกี่ยวไม่ได้มันถอดไม่ได้
ใช่มันถอดไม่ได้ก็ลืมเหมือนกันอ่ะ
สองจุด
ปิด แล้วก็ขยับมาดูที่เบาะท้าย เบาะคนซ้อน เล็กลงไหมหรือว่าเท่าเดิมวะกับตัวเก่า แต่ท้ายตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นรู เหมือนแอโรไดนามิกจริงๆก็ไม่ได้ช่วยมากแต่ก็สวยดี
ช่วยนำเศษฝุ่นอะไรมาติดได้
เข้าไปลึกๆต้องล้างกันอีก
เข้าไปเร็ว
ยางหลัง อัปเกรดจากเดิมร้อยเท่าไหร่ 110
10 130
103อ่ะ
103มันเลย
เพิ่มมาเป็น104เนี่ย
ใช่
ไซส์เดียวเองเหรอ แต่ว่าล้อนี่เท่าคาร์300เลย เครื่อง มีเครื่อง <laughs> ตัวเดียวกันเนี่ย ลายเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
มันมีทุกคันนะที่จับสเตอร์
ไม่เคยสังเกตเหมือนกัน
r15 ตัวเก่าก็ยังมียูสแลก็มี
สวิงอาร์มนี่แบบใหม่เลย
เหมือนจะเดิมนะแต่ว่า
คล้ายๆแบบเดิมแต่ว่าไม่
อันใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้
ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยใหญ่กว่า อะไรอีกท้าย ตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายมาก รู้สึกอันเก่ามันจะสวยกว่า เนี่ยเคืองมากตรงนี้ดูแบบ มันธรรมดาไหม
ผมว่าท้ายมันสั้นแปลกๆถ้าถอดท้ายสั้นเนี่ยจะดูถ้าใส่ท้ายสั้นจะดูแปลกๆนะ
ไฟท้ายนะครับ มีอะไรอีกไหม ท่
ท่อโง่ๆนอนกว่าเดิมด้วย มีคนบอกเขาไม่ชอบท่อมันนอน
อ ต่ำเมื่อก่อนมันจะขึ้นประมาณนี้แต่ตอนนี้มัน
ติดที่พักเท้าเลยใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้มันเหลือแค่นี้แล้ว ดูพักเท้าหลังอันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เหล็กนะ
ไปต่อไปต่อ ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ FC R15 เครื่องเป็น R 155
เต็มเต็ม
155 วาล์วแปรผัน VVA เปิดที่เท่าไหร่นะ
7,400
7,400 รอบ feel ความรู้สึก นิดเดียวใช่ไหม
ไม่ต่างมากแต่ว่า
ไม่ต่างมากแต่ก็รู้สึกได้นิดนึง
รู้สึกได้ไม่ได้เดือดไม่ได้ห้อยอ่ะมันก็มีดีดบ้างเล็กน้อย
ไวกว่าเดิมนิดนึงนะ
แต่ว่ารู้สึกได้
อันนี้ไปแต่งมาแล้วอย่างเดียว มือเบรกกับมือคลัตช์
ล้มแปะแล้วมันถลอกมาซื้อใหม่
ล้มแปะแล้ว
ล้มแปะเลยจอดแล้วล้มอ่ะ
วันแรกเหรอ
พอนออกสู่เลยล้มแปะ
ที่ไหน
ที่กองค่าย กินน้ำมะพร้าวรถล้มพับไปเลย
ข้างไหนอะ
ข้างนู้นล้มไปด้านนู้น ขาตั้งปึ๊ก
มีรอยไหม
ไม่มีผมลงไปรับไปทันแล้ว มือคลัตช์มันทิ่มกับหลักกิโล เชื่อเกือบแบบลงทั้งเฟรมหักหมดแม่เหล็ก
จอดกินน้ำมะพร้าวแล้วล้มแปะแหม นี่มีสติกเกอร์นี้ใส่แล้วแรงขึ้น SJ Cam
เห็นตรงนี้มีคนก็ถามว่า ตรงนี้ มันคืออะไร
เห
โดนตัดหรือเปล่ามันมาอย่างนี้เลยนะฮะ
มือนแบบเป็นเหมือนกับเป็นท่อ
ระบายน้ำอะไรอย่างนี้เปล่า
ระบายน้ำทิ้งน้ำอะไรไม่รู้
ผมตอนแรกผมสงสัยมันคืออะไรวะเขาตัดหรือเปล่าหรือว่ามันโดนอะไรไหม
ตัดเพิ่มก็ได้นะมันรู้สึกเตี้ยๆไปหน่อย
มันจะขูดแล้วนะอันนี้อะไรก็ไม่รู้
กระจกนี่สวยดี
แฟริ่งตัวเก่ามันดูแข็งแรงกว่านี้ไหม ตัวนี้มันยังไงก็ไม่รู้
อันนี้แบบจุดยึดมันน้อยลงอ่ะพี่ว่า
ตรงอกเนี่ย
จุดยึดมันน้อยลง
อันนี้มันยังพอแข็งนะแต่ว่าข้างบนนี่มันข้างล่างนี่มันจะ แข็งแข็ง
ตรงนี้มันไม่ได้ยึดแล้วแบบ
ใช่มันยึดกันเองอันนี้
มันอาจจะเป็นแอโรไดนามิกก็ได้
ระบายความร้อนในเครื่อง
มันพริ้วมันพริ้ว ต่อไปต้อง feel การขับแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปตอนขับกันเลย ป่ะ ได้เวลาลองขับกันแล้ว สัมผัสแรก ฮะ
เตี้ย
เตี้ยเตี้ย
โอ้โห น่าสบาย
คลัตช์มันจะอยู่แบบเนี้ยปล่อยนิดเดียวเนี่ย
นอน
แค่เนี้ย
จริงๆมีแค่นั้นเลย
แต่ R15 มันปล่อยเยอะใช่ไหม ไม่ชินเลย
ผมลองขับแค่นี้แถวนี้พออยากให้ลองเฉย
ไม่ตามมา
ไม่เอาไม่ผมไม่ค่อยชอบขับรถคนอื่น
ได้สแตน ไปเดี๋ยวเราขโมยรถน้องไปขับกัน <laughs> อุ๊ย สูงใช่แต่มันเบา165ขยเยง เกือบสุดเท้าเหมือนกัน แต่ก็ขี่ได้เพราะมันเบาอ่ะ โอ้โห เหมือนขี่อาวันเลยเฮ้ย <laughs> โคตรมอบอ่ะ เอาแล้วครับ โหโคตรหมอบมันจะหมอบอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ระยะคัดนี่อยู่แบบโคตร เขาเรียกโคตรอะไรโคตร ปล่อยไปเยอะกว่ามันจะไปอ่ะ ไปแบบนิ่มๆเนิบๆสัมผัสแรกได้แบบ รถอะไรวะโคตรหมอบเลย มันหมอบจริงๆนะ โอ้โห มีชิปไลท์ด้วยตรงนี้ feel นี่แบบ เมื่อยอ่ะมันเมื่อยอ่ะ โคตรหมอบหมอบกว่ารุ่นเก่าเยอะอยู่ครับเพราะว่า ท้ายเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาจากเดิมใช้ได้อยู่ โคตรหมอบเลย ขี่ไกลๆนี่มีเมื่อยแน่นอนอ่ะ ลืมปิดกระจก sorry เด้อ เราจะพาไปทดสอบช่วงล่างกันครับ ดูว่าโช้คหัวกลับ ด้านหน้าเนี่ยจะ ทำให้มันนิ่มมากแค่ไหน รู้สึกว่าเบาะมันจะหนามากเบาะหลังเนี่ย เบาะนั่งเนี่ยนุ่ม โหช่วงล่างนุ่มอ่ะ ข้างหน้าก็นิ่มครับโคตรนิ่มเลย นิ่มกว่าแบบ telescopic โหใช้ได้ใช้ได้ช่วงล่าง ดีนะมีไฟบอกเกียร์จะได้ไม่หลงเกียร์ พารถน้องมาลุยทางหินซะละ ต้องขับช้าๆหินจะได้ไม่ดีดใส่รถครับ ก็โอเคดีนะแต่ว่าถ้านั่งเนี่ยมันจะเมื่อยไปหรือเปล่าเพราะมันหมอบมากเลย อยากจะลอง vva เหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่ใช่รถเราครับเราจะไปอัดอะไรมากมายมันก็เนอะ ไม่ได้หรอก เมื่อยอ่ะ นั่งแค่แป๊บเดียวก็เมื่อยแล้ว รู้สึกน้ำหนักจะเทไปที่มือเนี่ยมากเลย หลังเนี่ยก็เริ่มจะแบบ ไม่เมื่อยนิดนึง ถ้าหมอบนี่แบบ หมอบยากอ่ะ คือมันหมอบไม่ถนัดอ่ะ มองไกลๆนี่นึกว่า R6 เลยนะ มิติรถก็จะประมาณ CBR 300 ครับแต่ว่าจะสั้นกว่าหน่อย แล้วน้องเขาไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว เวลาเข้าเกียร์มันก็จะนิ่มๆหน่อย ก็ขับสนุกดีนะ เฮ้ยน้องเขาหายไปไหนเนี่ย <laughs> น้องบอกว่าน้องขับแถวนี้ กลับมาอีกทีน้องหายไปแล้ว โอ้โหรู้สึกจะพลิกโค้งง่ายด้วยนะเนี่ย ไม่กล้าเทครับรถเขาไม่ใช่รถเรา ตรงนู้นมีม้าด้วยถ้าจอดไม่น่าจะปลอดภัยต่อชีวิตเท่าไหร่ ควรไปหาที่อื่นจอดดีกว่า ตรงนี้แล้วกันล่มดี เกียร์ว่างนี่แบบเข้าโคตรง่าย แต่เบาะมันสูงนะขานี่ไม่เขย่งแบบสุดๆ ถังน้ำมันรู้สึกจะ ยังไงอะ คือถ้าเกิดขับมาแล้วแบบขึ้นเนินผมว่าผู้ชายมีจุกกันบ้างอะ โดนกระแทกอะไรอย่างงี้ครับ สแตนแบบ ไม่ชินเลยสแตน ขาตั้งมันจะแบบ คือ CBR 300 มันจะ เอียงนิดเดียวใช่ไหม คือขาตั้งมันสูงแล้วแบบ ปุ๊บ นิดเดียวก็ตั้งได้แล้วรถเอียงไม่เยอะแต่ยี่ห้ออื่นมันเอียงเยอะ แล้วมันแบบไม่ชิน นู่นมาแล้ว อันนี้เขาทำมาเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อหมอบหรือเปล่า เอาไว้วางเหรอคางวาง นู่น ค่อยๆไหลไป โอเคไว้ แค่นี้แล้วกันคลิปนี้ พามา พูดคุยเกี่ยวกับ R15 คันนี้ จะเรียกว่าเป็นรีวิวได้ไหมก็ไม่รู้แต่ ก็ไม่อยากเรียกเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ดิ อยากเรียกมันว่าทดลองขับเฉยๆครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ในสนามน่าจะขับสนุกอยู่มั้งแต่ขี่ไกลๆนี่เมื่อยนะผมว่า มันเมื่อยจริงๆนะ ขี่เมื่อกี้สั้นๆก็รู้สึกแล้วว่าเมื่อย เอาครับจบคลิปแล้วเจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย
หาที่จอดยากอีกเดี๋ยวรถ